สวัสดีครับ Slash นะครับ โอเค วันนี้ก็มีไลฟ์นะ ประกาศซองใหม่ของ Shadowverse Worlds Beyond นะครับ คลิปนี้ก็เลยจะเป็นสรุปนะ ข้อมูลใหม่ต่างๆของไลฟ์นี้นะครับ มีข้อมูลใหม่ๆ อะไรบ้างนะครับ โอเคมาอย่างแรกเลยอ่าเรื่องสำคัญนะครับ ก็คือการประกาศซองใหม่นะครับของ Shadowverse Worlds Beyond ซึ่งชื่อซองก็คือ Skybound Dragon นั่นเองนะครับซองนี้จะเป็นการ co กับ Granblue Fantasy นะครับ ซึ่งเป็นเกมในค่ายเดียวกันของไซเกมนะครับ แล้วก็ตัวตัวละครหลักๆที่จะ <coughs> เอาเอามาจากเกมนั้นเนี่ย ก็คือจะเป็นตัวละครกลุ่มที่เรียกว่า หก มังกรนะครับอืมซึ่งก็จะมี หก ตัวนี้ครับผม แต่ว่าใน Shadowverse มันมี เจ็ด คลาสนี่นะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีคลาสหนึ่งที่ไม่ได้ หก มังกรไปนะครับ อืม แล้วคลาสนั้นมันคืออะไรจริงๆเขาเฉลยแล้วนะครับ มันคือ Royal นะครับ ที่ไม่ได้ หก มังกรนะครับ อืม ก็มา นี่ หก มังกรก็จะเป็นตัวละครพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วซองนี้มันมี ข้อมูลอะไรอีกบ้างนะครับโอเค ก่อนอื่นนะครับ จะมี keyword ใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาในซองนี้ครับผม นี่คำนี้ครับ Skybound Art และ Super Skybound Art นะครับผม จริงๆ keyword อันนี้มีมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับใน Shadowverse Worlds Beyond เนี่ย เพิ่งมีในซองนี้นะครับ มันคือยังไงครับ Skybound Art Sky Skybound Art ก็คือเป็นเอฟเฟกที่จะเริ่มมีตั้งแต่ turn สิบ ลงไปนะครับ นี่มันจะมีตัวเลขตรงนี้อยู่ Skybound Art เก้าเต็มสิบ ตรงนี้นะครับ ตัวตัวเลขข้างหลังจะเป็น สิบ ตลอดนะครับ ส่วนตัวเลขข้างหน้าครับ ตัวเลขข้างหน้าจะเป็นเลข turn ในตอนนั้นบวกกับจำนวนครั้งที่มีการ์ด Evo โดยที่การ์ดใบนี้อยู่บนมือนะครับ สมมติว่า Cagliostro อยู่ในมือเรามาสักพักแล้ว เห็นแล้วก็เห็นการ์ด Evo ไป สาม ครั้งนะครับ และตอนตอนนี้เป็น turn หกนะครับ เพราะฉะนั้นเลขตรงนี้จะเป็น เก้า นั่นเอง และเลขตรงนี้ เลขตรงนี้มันถึง สิบ เมื่อไหร่ก็จะสามารถใช้ Skybound Art ได้ครับผม เช่น อันนี้เป็นตอนนี้เป็น turn เจ็ดแล้ว c a c l e s Road อยู่ในมือเราโดยที่มีการ์ด Evo ไปแล้ว สาม ใบ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเจ็ดบวกสาม เป็น สิบ เราจะใช้ Skybound Art ได้แล้วครับผม อืม ซึ่ง ยิ่งเรา Evo ได้เยอะๆ ก็จะยิ่งใช้ Skybound Art ได้เร็วนะครับ ส่วน Super Skybound Art นี่คล้ายกันครับ แต่ ก็คือหลักการเดียวกันเลย แต่ว่าตัวเลขข้างหลังจะเป็น สิบห้า ครับ แล้วเอฟเฟกก็มักจะแรงกว่าครับผม <coughs> ก็ประมาณนี้ครับกับ Skybound และ Super Skybound Art เป็น keyword ใหม่ที่ เพิ่มมาในซองนี้นะครับผม ไม่ใช่ <laughs> โอเค มีการ spoil การ์ดมา หก ใบนะครับ ในวันนี้เพียงแต่ว่าเราจะยังไม่รีวิวการ์ดกันนะ เราจะเก็บไว้รีวิววันรีวิวใหญ่เลยนะครับ ตามสไตล์ของช่องเรานะ อ่า แล้วก็จะมีอีก keyword หนึ่งครับ ที่ เพิ่งมีใน Shadowverse Worlds Beyond เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับในภาค ในภาคเก่าเนี่ย มันมีมาสักพักแล้วล่ะ มีมานานแล้วล่ะ ครับผม keyword นั้นก็คือ Invocation ครับ นี่ซึ่งก็จะอยู่ในนี้ครับ อยู่ใน การ์ด Sandalphon อันนี้ครับผม Invocation ก็คือ <coughs> เป็นเอฟเฟกที่จะ เมื่อ เงื่อนไขตรงนะครับ การ์ดนั้นจะ เด้งจากใน deck ลงสู่สนามเรา ครับผม เช่นอ่าอย่างของ Sandalphon อันนี้ เงื่อนไขการ Invocation ของการ์ดใบนี้คือ <coughs> เมื่อ ตอน ตอนเริ่ม turn เราถ้ามี follower ฝั่งเรา evo ไปแล้วอย่างน้อย หก ครั้งในแมตช์นี้ invoke การ์ดใบนี้ครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเรา evo ไปแล้ว หก ครั้ง ในแมตช์พอพอเริ่ม turn ปุ๊บ การ์ดใบนี้จะ เด้งจากใน deck มาลงสนามทันทีครับผม <coughs> โอเค นี่คือคำว่า invocation นะครับ หรือ invoke นะครับ อือฮึ อ่า แล้วก็มีการประกาศ leader skin ครับ แพ็คนี้นะครับจะมี leader skin แปด ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือนี่ครับ Belial ครับผม Exchange Ticket เนาะเออ ตัวที่สองครับ Beelzebub ครับ โอเค Belial จะเป็น อ่า Abyss Craft นะครับ ส่วน Beelzebub จะเป็น Portal Craft ครับผม นี่สองตัว และอีกหกตัวครับ ผมปิดอันนี้ดีกว่า <laughs> ชอบเปิดปิด อีกหกตัวก็คือหกมังกรนี่เองครับผม เพราะฉะนั้นโอ้ซองนี้จะมี Leader Skin ถึงแปดตัวเลยทีเดียวนะครับ แต่จะมีข้อแตกต่างกันก็คืออ่า Exchange Ticket ของ หก มังกรนี้จะสามารถแลกได้แค่ Leader Skin กับหน้า Home และ Art Style เท่านั้นนะครับ จะไม่มีชุดอวตารหรือชุด Visage ของ หก มังกรนะครับ ในขณะที่อ่า Belial กับ Beelzebub เนี่ยจะมีครบเลย สาม อย่างนะครับ Leader Skin หน้า Home และชุดอวตารนะครับ ของ หก มังกรมีแค่ สอง อย่างเนาะเอออ่า แล้วก็จะมีการขายอันนี้ครับ เป็นเซต อันนี้ครับ นี่เป็นเซตการันตี lead เซตแรกนะครับ ก็คือ เป็นเซตที่ว่าจะซื้อเพชรนะครับ แล้วจะแถม Exchange Ticket ของ หก มังกรครับผม หนึ่งใบครับ ซึ่งจะสุ่ม สุ่มจาก หก แบบนี้นะ สุ่มมาแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้พร้อมกับคริสตัลนะครับ ทีนี้ผมงงว่าในทวิตภาษาญี่ปุ่นน่ะ มันขึ้นว่า สี่พัน เพชร แต่ทำไมภาษาอังกฤษมันขึ้นว่า สองพัน เพชร งงเหมือนกัน หรือว่า หรือว่าสี่ สี่พัน สี่พัน unpay สองพัน เพย์ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามัน มันการันตี lead แน่นอนนะครับ แล้วก็เซตนี้เนี่ย <coughs> มันจะจำกัดการขายเฉพาะใน Cygames Web Store ด้วยนะครับ ไม่สามารถที่จะซื้อจาก store อื่นได้นะครับ เติม Steam อะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ ซื้อใน Cygames Web Store เท่านั้นครับผม <coughs> ก็ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับคนที่อยากได้ leader นะครับ เซตการันตี lead ก็เพิ่งเพิ่งขายครั้งแรกในภาคนี้ ในภาคที่แล้วก็เคยมีขายมาบ้างครับผม โอเค อันนี้ครับ อันนี้เป็นรางวัล compendium ครับอาเธอร์คุงนะครับ เผื่อใครงงรางวัล compendium คืออะไรคือ ถ้าเราสะสมการ์ดในซองนั้นครบได้ระดับหนึ่ง เราจะได้รางวัล compendium นะครับ ก็คือจะเป็น art style การ์ดอาเธอร์คุงนั่นเองครับผม โอเค แล้วก็ Battle Pass ของซีซั่นที่กำลังจะถึงนี้ครับ Leader Battle Pass คือซีต้าครับ
がっかりさせないでよ。
น่ารักมากครับผม เป็น Leader ที่งานดีมากๆหนึ่งตัวนะครับ เออดีนะ ซีซั่นหลังๆ คือ Leader งานดีขึ้นนะครับ ไม่ใช่อัศวินถือเกาะอะไรก็ไม่รู้ เยอะ <laughs> อืม โอเค จะมีอะไรครับ นี่จะมีเป็น dungeon bot ให้ฟาร์มนะครับ โดยที่ศัตรูใน dungeon ก็จะเป็นหกมังกรอันนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมฟาร์ม bot เนี่ยแหละครับ ก็กำลังจะมีในในซีซั่นที่จะถึงนี้นะครับ ก็ฟาร์ม bot แลกรางวัลกันไปครับผม จะมีการเพิ่มสนามเข้ามานะครับ สนามใหม่ครับผม ซึ่งจะเจอในการเล่นล็อบบี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็การเล่นใน dungeon นะครับ ซึ่ง โอเคของของอังกฤษเขาไม่มี อ่า อันเนี้ยแอดเมียบอกผมว่าเขาจะขายทีหลังด้วยนะครับ แต่ว่าผมผมยังไม่ค่อยมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะครับผม แต่ก็นั่นแหละครับ มันน่าซื้อไหมเนี่ย <laughs> มันไม่เห็นสวยเลยพูดจริงๆ รางวัล lobby tournament เออ อ่า lobby tournament ของเดือนที่จะถึงนะครับ ก็จะเป็นหลังการ์ดอันนี้นะครับ Dragon Knight นะครับ แล้วก็อาเธอร์คุงกับเพื่อนของเขานะเพื่อนนะครับครับผม โอเค แล้วก็จะมีอีเวนต์กล่องกิลมาอีกนะครับ ในซีซั่นที่จะถึงนะครับ อืม โดยที่รางวัลกล่องกิลก็จะมี emblem สองอันนี้ด้วยนะครับ เป็นตัวละครที่ผมไม่รู้จักนะ จากแกงบูนนะครับ แต่ว่าเห็นว่าตัวล่างนี่ตึงอยู่นะครับ ถ้าเผื่อใครไม่รู้นางกำลังอ้วกอยู่นะครับ หันหลังอ้วกอยู่ <laughs> ครับผม อืม โอเค แล้วก็เขาบอกว่าต่อไปเนี้ย ถ้าคุณเล่นโหมด two pick นะครับ คุณจะปั่นแต้มกิลได้แล้วนะครับ เออ ดีมากเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อคุณดู replay นะครับ คุณจะสามารถปิด intro การเข้า battle ได้แล้ว โอ้ ดี ดีมาก ไม่เสียเวลาดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดย้อนหนึ่งขั้นได้ด้วยอะไรเงี้ย เออ ดีดีดีนะครับ อ่า อีเวนต์นี้ครับจะกลับมาอีกครั้งครับ อีเวนต์ที่ทำหลายคนหัวร้อนครับ ก็คือ Battle Phase ครับผม ซึ่งคราวนี้ก็จะให้เลือกว่าหลังการ์ดอันไหนสวยที่สุดนะครับ ก็จะมีนี่แกรนจิต้าลูเลีย แล้วก็มังกรพี่วินอันนี้นะครับ เห็นเขาบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกติกาด้วยนะครับ ก็คือคุณเลือกทีมไหนอ่ะคุณก็จะได้รางวัลทีมนั้นนั่นแหละนะครับ เออ ไว้เดี๋ยวรอดูรายละเอียดต่อไปแล้วกันว่าเขาเปลี่ยนแปลงยังไงเพิ่มอีกนะครับ <coughs> โอเค ส่วนอันนี้ครับ อันนี้เป็นชุดสุดคุ้มนะครับ ที่จะ วางขาย ตอนที่ซองใหม่ออกนะครับ วันที่ยี่สิบเก้าครับผม ก็ถ้า ถ้าคุณซื้อครบสิบชุดนะครับ คุณก็จะได้รางวัลของแถมครบ นะครับ ก็จะมี art style ของเวทอันนี้นะครับ จากเดิมเป็นรูป เนาะน้องคนนี้คนเดียวผมไม่ผมไม่ได้เล่นแกงบูดขอโทษด้วยจำชื่อน้องไม่ได้ จากน้องคนนี้คนเดียวก็จะมีลุงคาเกสโรมาอยู่คู่ด้วย นะครับ แล้วก็จะอ่ามีซองแถมมี เสียโกลบเสียฉาดแถม มี emblem หกมังกรแถมหลังการ์ดหกมังกรหลังการ์ดอันนี้นะครับโอ้เยอะอยู่เยอะอยู่ได้อยู่ นะครับ คุณ คุณต้องซื้อสิบชุดนะ ถึงจะได้ครบนะครับ ซึ่งก็ ก็คือหมื่นคริสตัลอ่ะอืมมันประมาณ ห้าพัน บาทนะครับอืม แต่ผมอาจจะเติมนะ เพราะว่าเติมเติมชุดสุดคุ้มพวกนี้มันมัน มันคุ้มสุดแล้วอ่ะเพราะเราผมก็ไม่ไปเติมอย่างอื่น อืม <coughs> อันนี้รางวัล top up ครับ เป็นรางวัลของแถมเมื่อคุณเติมเงินครับ ครับผมก็เป็นรูปซันโดฟอนครับผม อ่าพวกชุดลดราคาต่างๆ ในไซเกม web store ก็จะกลับมาขายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ใครสนใจเพชรราคาประหยัดก็ไปรอซื้อกันได้ ส่วนพวกนี้คือของแจกครับ อันนี้อันนี้ login เข้าเกม login แต่ละวันก็ได้ก็ได้แล้วนะครับ ก็จะมีหลังการ์ด หกมังกรนะครับ emblem แกงบูดนะครับสติกเกอร์แกงบูดนะครับ แล้วก็ได้ซองครับผม นี่เมื่อซองใหม่ออกจะมี Pre-build Deck แจกด้วยนะครับ และ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีแจกทั้ง เจ็ด คลาสเลย นะครับ นี่แล้วเขาก็บอกมาแล้วว่า หก มังกรเป็นคลาสอะไรบ้าง นะครับ นี่พี่คนนี้เป็นมังกรเนาะ น้องคนนี้เป็น rune นะครับ เจ๊เจ๊คนนี้เป็นบิชอปนะครับ แมวตัวนี้เป็นเอลนะครับ คนนี้เป็น portal นะครับ เจ๊คนนี้เป็น abyss นะครับ และนี่ครับ อันนี้เป็นการเฉลยว่า Royal ไม่มีหกมังกรนะครับ Royal จะเป็นใครก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเขาจะเฉลยต่อไปครับผม พวกนี้ขายของนะครับ ไม่มีอะไรครับ นอกนั้นก็ขายของหมดแล้วครับ อืม แล้วก็ประกาศเรื่อง งานแข่งครับ World Grand Prix ครับ ครับผม ซึ่งก็จะเริ่ม ก็จะแข่งใน อ่าเดือนธันวาเนาะช่วงใกล้ ช่วงใกล้ไอ้นี่เลยนะครับ ช่วงใกล้ ปีใหม่เลย อ่าแข่งวันสุดท้ายวันที่ ยี่สิบแปด ธันวานะครับ Grand Final แล้วก็มีการเปิดเผย Official Artwork นะครับของ Shadowverse Worlds Beyond World Grand Prix นะครับ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งก็คือรูปนี้นั่นเอง นะครับ สวยงามมากนะครับ โอเค นอกนั้นก็คิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ อ้อแล้วก็อันนี้ครับ เมื่อซองใหม่ออก ก็จะมี quest ให้ทำทำ quest ให้ครบคุณก็จะได้สิบซองเหมือนเดิมครับ ตามนั้นครับ อ่า และนี่ก็คือข้อมูลต่างๆทั้งหมดครับของ ไลฟ์วันนี้ครับผม ก็ ตามนั้นนะครับผมก็รอดู spoil กันไปด้วยกันละกันครับ แล้วก็รอดูด้วยว่าไอตัวหน้ากล่อง preview ของดาบเนี่ยมันจะเป็นใครนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็คิดว่าคงประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคอนเทนต์หน้านะครับ โอเคครับ ถ้างั้นผมไปก่อนละครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ